ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส ท่องศัพท์วันละสิบคำ
Egg.
Egg
Egg.
Egg
อาการปวด
อาการปวด
Afternoon.
Afternoon
Afternoon.
Afternoon เวลาบ่าย
เวลาบ่าย
Airport.
Airport Airport สนาม
Airport.
สนามบิน
บิน
Autumn.
Autumn
Autumn.
Autumn
ฤดูใบไม้ร่วง
ฤดูใบไม้ร่วง
Awake.
Awake
Awake.
Awake
ตื่นนอน
ตื่นนอน
Bot.
Buy
Bot.
Buy
หน่วยเงินตราของไทย
หน่วยเงินตราของไทย
Bamboo.
Bamboo Bamboo
Bamboo.
ต้นไผ่ไม้ไผ่
ต้นไผ่ไม้ไผ่
Barbecue.
Barbecue
Barbecue.
Barbecue
เตาย่างอาหารกลางแจ้ง
เตาย่างอาหารกลางแจ้ง
Beak.
Beak
Beak.
Beak
จะงอยปาก
จะงอยปาก
Beverage.
Beverage
Beverage.
Beverage
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรีสำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ